ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรากิน อืม บักสีดา <laughs> กรอบกรอบ <laughs> ฝรั่ง วันนี้ได้ฝรั่งดิบมาค่ะ กรอบกรอบ อืม จิ้มกับพริกเกลือ อืม จิ้มกับพริกเกลือค่ะ สำหรับคนเป็นเบาหวานนะคะ ก็กินหญ้าหวาน ผงหญ้าหวานกับ พริก แล้วก็ low salt นะคะ อืม อร่อย อืม ได้ยินเสียงมั้ย ปกติอะเวลาไปเจอฝรั่งมันมีแต่ฝรั่งแบบสุกอะวันนี้ ไปเจอฝรั่งดิบอืม วิตามินสูงค่ะ แล้ววันนี้เรามีเครื่องดื่ม เนี่ยอยากกิน ฝรั่งกรอบๆมานานแล้วเห็นคนคนไทยที่ เขาเฉาะ วันนี้กินในนี่ค่ะ เอ่อ น้ำทับทิมปั่นเลยค่ะเนี่ย ปั่นนะคะมีเม็ดเม็ดด้วยเม็ดเม็ดเนี่ยนะข้างล่างเนี่ย ถ้าไม่เชื่อลองดูนะคะไปเคี้ยว ไปเคี้ยวดูไปเคี้ยวเม็ดแล้วก็ดูดน้ำเอามันเหมือนกับ เหมือนกับนัดเลยค่ะ เหมือนกับเป็นพวกถั่วเลย เม็ดทับทิมเนี่ยค่ะ แล้วเราก็คายทิ้งเลยเราดูดน้ำ คุณคุณค่าทางอาหารแล้วใช่ไหมคะกลืนไปแล้วเราก็ปล่อยกากทิ้งไป อืม วันนี้ฝรั่งกับพริกเกลือ low salt มันก็ไม่ได้เค็มมากนะฮะ พยายามใส่แล้ว แล้วก็หญ้าหวาน เป็นน้ำตาลที่ทำมาจากหญ้าหวานนะคะ กินแล้วสบายใจ อืม อร่อย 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 อืม เคี้ยวฝรั่ง กรอบๆ แล้วมันได้กลิ่นแบบ ฝรั่งบ้านเราเลย ฝรั่งพันธุ์เดียวกันเลยค่ะ แบบนี้ วันนี้โชคดีได้แบบดิบมากรอบๆเลย แล้วก็ดื่มน้ำทับทิมนะคะ อืม บีบแล้วก็เอา เอาเครื่องไปปั่นเม็ดมัน เนี่ยพี่เคี้ยวเม็ดของทับทิมนะฮะ จะกลืนก็ได้ จะคายทิ้งก็ได้ เม็ดมันมันมันค่ะ รับรองได้มันมาก ลูกเดียวก็ชื่นใจแล้วค่ะ อยากกินพริกเกลือ <laughs> ได้กินพริกเกลือแล้วค่ะ อืม รสชาติเหมือนฝรั่งบ้านเราอะ แต่มันลูกเล็ก ฝรั่งบ้านเราเขาจะเฉาะเฉาะเฉาะออกมาให้เป็นชิ้นพอคำ อืม เรายังมีฟันอยู่ค่ะ มีฟันยังกินได้อร่อย คนแก่ในเวลาต้องใส่ฟันปลอมมันมันเคี้ยว เราคงลำบากเหมือนกันนะ ปกติเราเคี้ยวเงี้ยเราไม่รู้สึกเจ็บเหงือกนะฮะเพราะเหงือกเราแข็งแรง แต่ถ้าเมื่อไหร่เหงือกเราระบมนะฮะเคี้ยวไปก็เจ็บเหงือก อืม สะใจ วันนี้พอแล้วค่ะ วันนี้กิน กินพานินี่กับไข่ดาว อาหารเช้า ชอบมากค่ะชอบ air fry มันแค่ไม่ถึงห้านาทีนะฮะ พานินี่จะออกมาอร่อย ไม่แข็งเกินไป ไม่ไม่เหลืองเกินไป อืม อืม สะใจ อร่อยอ่ะ ถ้าชอบคลิกไลค์คลิกแชร์นะฮะ วันนี้ได้กินฝรั่งนะฮะ ลูกสุกนี่สำหรับผู้ที่เหงือกไม่ค่อยดี ฟันไม่ค่อยดีนะคะ สำหรับ คนที่ยังฟันดีอะไรก็ หาความ เพลิดเพลิน จากการมีสุขภาพดี โอเคค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ ชอบไปคลิกไลค์คลิกแชร์นะคะชอบมากๆก็ส่งดาวนะคะ สาธุค่ะ ขอบพระคุณอย่างมากนะคะ สำหรับทุกการ สนับสนุน พริกป่นนี่ก็ดีนะคะ ขยายหลอดเลือดเล็กๆ เอารักษา สมานแผลในหลอดเลือดข้างในอะค่ะ ผนังหลอดเลือดข้างใน โอเคค่ะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่จุ๋มแก้ว Sopit Todhunter ค่ะ